จุดประสงค์ของการมีลูก คุณมีลูกเพื่ออะไร คลิปนี้เรามาพูดถึงการมีลูกเพื่ออะไรอีกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะมีลูก เราลองย้อนถามตัวเองสักนิดว่า จุดประสงค์ที่แท้จริงของคนที่มีลูกนั้นเขามีเพื่ออะไร การที่เราเป็นคนเต็มคนหนึ่งคน เราอยากแบ่งปันความสุขให้รุ่นลูก รุ่นหลาน เราอยากส่งต่อความดีงามนี้ให้กับเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเองผ่านกระบวนการการเลี้ยงดู การอบรม การสั่งสอน เพื่อที่จะดำรงอยู่ และสร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ต่อไป แน่นอนว่ารุ่นลูกก็จะไม่ได้ทำเหมือนเรา เขาจะส่งต่อในแบบของเขา รุ่นหลานเขาก็จะเป็นตัวของเขาเอง ที่จะส่งต่อรุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆ เช่น บรรพบุรุษเราเป็นคนที่รักตัวเอง เคารพตัวเอง และไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับชีวิตอื่นเขาก็จะส่งมอบสิ่งเหล่านี้ผ่านการอบรมเลี้ยงดูสั่งสอนให้กับรุ่นลูก แล้วรุ่นลูกก็ส่งต่อถึงรุ่นหลาน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ และเขารู้ดีว่าหนึ่งการกระทำอะไรบางอย่างมีผลกระทบเยอะมาก เพื่อที่จะสร้างสิ่งดีงามให้เกิดขึ้นกับโลกของเรา และเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจและอยากส่งต่อ ทั้งหมดนี้คือจุดประสงค์ของการมีลูกนะคะ เรากำลังสร้างประโยชน์อะไรให้กับโลก วันนี้เราควรจะรู้ได้แล้วว่าเราคือคนที่สร้างโลก โลกจะเป็นแบบไหน อยู่ในมือของเราค่ะ